เป็นมากี่ปีแล้วครับ
6 ปี
6 ปี6 ปี หมอลงว่าเป็นพาร์กินสันเลย
ครับ
ครับ อาการทีแรกนี่เป็นยังไงบ้างฮะ
เริ่มแรกเวลามันเดินแล้วแขนมันไม่แกว่ง
แขนไม่แกว่ง
แขนข้างขวานี่นะ
อืม ครับ
จะไม่แกว่งแล้วก็มันมือมันจะกำ
ไม่แกว่ง ครับ แล้วตอนนี้แบได้ปกติไหม แบได้
ได้ฮะแต่ถ้าในช่วงที่มันเกร็งมันก็จะกำมาก
อืม
แต่ฝืนได้
ครับ เป็นทั้งสองข้างหรือเป็นข้างเดียว
ข้างเดียว
ข้างเดียว
เป็นข้างขวา
ครับข้างซ้ายนี่ไม่เป็นเลย
ไม่เป็น
ขาก็ไม่เป็นนะ
ไม่เป็น
อืม
เพียงแต่มันรู้สึกว่าอ่อนแรง
อ่อนแรงแล้วก็เกร็งตามลำแขน
ครับ
แขนนี่เกร็ง ตามลำบ่าโอ้นี่เกลียวบ่านี่ก็แข็งเกร็งเลย
ครับ
นะครับ รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรครับ
ปัจจุบันจุฬา
จุฬานะฮะ
ศูนย์พาร์กินสัน
ครับ
แต่ก่อนนี้รักษามาก็ 2-3 โรงพยาบาล
ครับผม
เคยรักษาพญาไท
ครับ
เดชา
อืม
แล้วก็โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ เคยไปนวดประคบไปอะไรบ้างไหม
เคยฮะ
เคย แต่ก็ไม่คลาย
ครับ
ครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
64
64โอ้เป็นมาหลายปีเหมือนกัน จับดูแล้วเนี่ยมันมีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเนี่ยเกลียวคอนะฮะเกลียวบ่า เนี่ยนะฮะในจุดของแขนนี่เกร็งหมดเลย เกร็งมากเนี่ยเป็นก้อนเลย นะครับ พวกนี้มันในแผนไทยเนี่ยเขาจะมีจุดจุดปิดเปิดธาตุของเขา เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะให้นวดประคบก่อนนะครับประคบตามแนวเส้นแข็งเกร็ง ให้นุ่มก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะแก้ตามจุดอีกทีเนี่ยนะฮะอย่างในจุดของพับคอเนี่ย แข็งมากเลยเนี่ยแข็ง แล้วก็ในจุดของไอ้ตัวเนี่ยวิหกวัตภาคตัวนี้ก็แห้งเข้าไปเนี่ยนะฮะเนี่ยแข็งเลยคึกกักคึกกักคึกกัก พวกนี้ลมอยู่ในเรื่องของลมดูดสะบักด้วย เอาละครับคุณลุงขอบคุณครับขอบคุณครับ